ติดตาม 365 BREAKING NEWS ในช่วงเวลา 15 นาฬิกานะคะ บรรดาญาติและครอบครัวของเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายบนเรือเฟอร์รี่เซวอลที่จมลงกลางทะเลในเกาหลีใต้เมื่อเช้าวานนี้ พุ่งเข้าทำร้ายเจ้าหน้าที่ในศูนย์ประสานงานพิเศษท่าเรือในเมืองจินโด โดยท่าเรือเมืองจินโดนั้นเป็นท่าเรือที่ใกล้ที่สุดกับบริเวณที่เรือจมตั้งแต่เมื่อวันที่ 16 เมษายน ในภารกิจค้นหาผู้สูญหายจากโศกนาฏกรรมเรือเฟอร์รี่อับปาง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีการขว้างปาข้าวของใส่นายกรัฐมนตรีจุงฮงวอนแห่งเกาหลีใต้ ที่ให้คำมั่นว่าจะเดินหน้าค้นหาผู้สูญหายเกือบ 290 คน อย่างสุดความสามารถ โดยญาตินั้นไม่พอใจที่ทางการเกาหลีใต้เปลี่ยนแปลงข้อมูลความสูญเสียตลอดเวลา แต่อย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้ยอดผู้เสียชีวิตยังอยู่ที่ 9 ราย และสูญหาย 287 ราย การประชุมศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือศอรส.ร่วมกับปลัดกระทรวงทุกกระทรวงนั้นเริ่มต้นเมื่อเวลา 14 นาฬิกานะคะ โดยมีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง ในฐานะผู้อำนวยการศอรส.เป็นประธานการประชุม ส่วนนายแพทย์ณรงค์ สหเมธาพัฒน์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขไม่เข้าร่วมประชุม นายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วปลัดกระทรวงการต่างประเทศ นายสมชัยสิริวัฒนโชคปลัดกระทรวงคมนาคม ติดภารกิจที่ต่างประเทศ และนายจีรศักดิ์สุคนธชาติปลัดกระทรวงแรงงานนั้นลาป่วย แต่ส่งตัวแทนเข้าร่วมประชุมแทน ขณะที่นายกิติพงศ์กิติยารักษ์ปลัดกระทรวงยุติธรรม กล่าวก่อนเข้าร่วมประชุมกับศอรส.ว่า วันนี้ได้มีโอกาสชี้แจงในเรื่องการต้อนรับนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.เมื่อวันที่เคลื่อนขบวนมาที่กระทรวงยุติธรรม เมื่อวันที่ 8 เมษายน โดยจะรอฟังความเห็นจากศอรส.และปลัดกระทรวงต่างๆ ว่าคิดอย่างไรกับเหตุการณ์ครั้งนั้น พร้อมยอมรับว่าในฐานะเป็นข้าราชการต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด วางตัวเป็นกลาง ท่ามกลางสถานการณ์ขัดแย้งทางการเมืองในขณะนี้ ขณะที่บรรยากาศการประชุมร้อยตำรวจเอกเฉลิมได้แจ้งต่อปลัดกระทรวงต่างๆ ถึงมติที่ประชุมศอรส.7 ข้อในวันนี้ ที่ขอให้ปปช.และศาลรัฐธรรมนูญ อย่าวินิจฉัยคดีเกินขอบเขตของรัฐธรรมนูญ และหากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรถูกวินิจฉัยให้พ้นจากสถานภาพรักษาการนายกรัฐมนตรีศอรส.เสนอให้รัฐบาลอยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไป และทูลเกล้าทูลกระหม่อม พระบรมราชวินิจฉัย เพื่อให้เกิดข้อยุติเพื่อความสงบสุขของบ้านเมือง นอกจากนี้ยังขอให้กกต.เร่งจัดการเลือกตั้ง และขอให้แกนนำและผู้ชุมนุมทุกกลุ่ม ยุติการชุมนุมเพื่อไม่ให้เกิดความรุนแรง ไปต่อกันที่พื้นที่จังหวัดชัยนาทนะคะ เกิดพายุฝนถล่มในพื้นที่อำเภอเมืองเป็นเวลากว่า 1 ชั่วโมง ทำให้บ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่หมู่ที่ 1 ถึงหมู่ที่ 14 หรือว่าทั้งหมดของตำบลนางลือ อำเภอเมืองชัยนาท ถูกพายุพัดพังเสียหายกว่า 300 หลังคาเรือน บ้านเรือนประชาชนนั้นได้รับความเดือดร้อน มีต้นไม้หักโค่น และไฟฟ้าดับนานนับชั่วโมง การเข้าตรวจสอบพบว่ามีบ้านเรือนประชาชนหลายหลังที่หลังคานั้นปลิวหายไป ตกห่างจากบ้านหลายสิบเมตร บางส่วนนั้นไปตกค้างบนสายไฟฟ้าและต้นไม้รวมถึงในคูคลอง ล่าสุดทางอำเภอเมืองชัยนาทและเทศบาลตำบลนางลือกำลังเร่งสำรวจความเสียหาย เพื่อรายงานให้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดได้รับทราบ และเพื่อดำเนินการอนุมัติงบประมาณให้ความช่วยเหลือฉุกเฉินต่อไป เบื้องต้นมีมูลค่าความเสียหายประมาณ 6 ล้านบาทค่ะ ติดตามข่าวได้อีกครั้งนะคะ 16:30 น.ใน 365 Hard News ค่ะ